เอากะอ่ะรอบนี้ รอดแน่นอน ไกด์เราอัดคลิปใหม่นะ เพราะคลิปที่แล้วเฟล ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ มันเพิ่งกินข้าวเสร็จครับ โอเคคงได้ใช้นั่นแหละ มันคือปืนที่ยิงไม่ได้
ปันปัน ปู่ขอกินมาล่าเขียวหน่อยนะ
ได้ครับ อย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย อาจจะยังรอดยังมีสิทธิ์อยู่ยังมีสิทธิ์อยู่ โอ้ยฆ่าตัวเดียวให้จบไปเลย แกมีเอเจนต์อยู่ด้านหลัง ให้มีเงินเท่าไหร่ พอจะเป็น น่าจะกำจัดได้ถึงแม้จะไม่คุ้มแต่ยังไงก็ได้กำจัดอ่ะ อย่าเพิ่งลบให้มันใช้งานก่อน เออลบทิ้งลบทิ้งลบทิ้ง ขายทิ้งขายทิ้งไกด์ไกด์ขายทิ้งแล้ว skip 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 อ้าว ไกด์ ขายทิ้งขายทิ้ง อย่าเพิ่งขาย ไกด์ เอ้ยปล่อยเอ้ยไกด์นิ้วไม่น่าจะทันแล้วล่ะไกด์เอามาวางด้านหน้าดีกว่ามั้ย รอดไป เอาวางด้านหน้า หนูคือเด็กหนูคือเด็กจะวิ่งไปวิ่งมาแล้วก่อกวนไกด์ตลอดเวลาเยียบเยียบเยียบไม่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 แต่ถ้าไกด์ออก แต่ถ้าไกด์ แต่ถ้าไกด์ออก สิบเก้าเว็บก็จะไร้ประโยชน์แล้วแกจะได้เงินร้อยหนึ่งแล้วรวมแกจะได้สี่ร้อยเลยนะแล้วบวกกับ triple เพื่อนอีก แกก็จะได้ สี่ร้อยแปดสิบแต่ของแชทจะได้ห้าร้อยหกสิบเนื่องจากมีเพื่อนสองคน นั่นก็คือแก ไม่รู้เหมือนกันน่ะเธอดูสิเป็นรูปเพื่อนยังล่ะ ร้านไทเลตมันเยอะจริงๆ อัพ Titan อย่าอัพอย่าอัพไอเจมไม่จำเป็น ความจริงเราเหมาะแต่เราไม่เคยสุ่มได้สักรอบหนึ่งไม่มีแววด้วยซ้ำ เรามี auto click เรามี auto click เป็นตำนาน ก็ช่วย อ่ะคุณผู้ชมไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวดูนะเราผมมีเงินก่อน มีเงินเยอะๆเดี๋ยวก็จะ auto click ให้ดู ไม่ใช่ auto click แบบ auto เตะนะไม่ใช่ ตัวของแกจะได้มีประโยชน์แล้วแหละ เอาใช้กับตัวเลือดสองหมื่น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนรอดอยู่ แกมีตาทีวีไหม แกช่วยวางไว้สักตัวสองตัวได้ไหม มันกำจัดไอ้พวกตุ๋ยเดยพวกเนี้ยมัน มันกากแล้วมันมาดับมันมารับ damage แรงๆแทนอ่ะ แล้วมันก็หายไปช้ามาก อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะโชว์อยู่แล้ว เอาแทง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งขาย รอก่อนเผื่อรอด มันมีแต่ต้องกำจัดตัวไหนก็ได้อ่ะไกด์เลยนะ เออ auto click ไม่เอาตัวเลือดน้อย แกจะกำจัดตัวเลือด เอาเอาตัวเลือดหกหมื่นเจเลย แล้วไกลลบทำไม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขาย ยังไงเราก็มีสิทธิ์รอด อย่าเพิ่งขายนะปล่อยตัวนี้ไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน เป็นไปได้ไกด์ควรจะวางไว้ตรงนี้นะ เป็นไปได้ควรวางไว้ตรงนี้ โอเคตรงนี้ก็ได้ ไม่เอาอย่าใช้กับตัวไม่คุ้มมันบอกคุ้มนะอย่าทำแบบนั้น อ่ะ เจ้ามันใจงั้นหรือ มันจะกำจัดข้าได้ อัพ กองทัพ carmer women เอออัพอีกตั้งหน่อยตรงเธอวางสองตัวนี้แล้วเธอจะไม่ประสบปัญหาที่มารับ damage แรงๆได้เลย ฝันไม่เถอะ เอ้ยอย่าใช้ตัวนี้อย่าใช้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> ตัวเลือดหกพันอ่ะ ไม่เห็นคุ้มเลย โอเค ไกด์ควรวางแค่สองตัวก็ได้อยู่นะแค่วางสองตัว อืมงั้น แล้ววางสองตัวจะกำจัดตัวล้าได้ง่ายได้ไม่ก็สี่ตัว แต่ว่าแล้วแต่แล้วแต่ งั้นถ้าเธอไม่อยากวางก็แค่นี้ก็ได้เดี๋ยวจะลบออกไปก็ได้ มันจะได้ตังค์ครึ่งหนึ่ง และสปีกเกอร์ถ้าเธอยังไม่อัปเกรดก็จะสองร้อยห้าสิบอัปเกรดขั้นแรกกี่บาท อ๋อสี่ร้อยห้าสิบ เขาก็จะได้ถ้าอัปเกรดขั้นแรกจะได้สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าอัปเกรดขั้นที่ อืม ไม่รู้ไม่รู้ ตะกี้เธอทำสมองเราปวดเลยนะเนี่ยต้องคิดตั้งนาน จะแกล้งถามกันเหรอหรือไม่ฉันต้องคิดนานขนาดไหน ทีนี้เราก็จะกำจัดไอ้พวกตัวกระเปียกเดียวได้ กำจัดมันทิ้งซะ นี่อย่างเนี้ย มันก็จะไม่มีตัวมาคอยรับ damage แต่ เฮ้ยพอได้แล้วพอได้แล้วพอได้แล้ว เฮ้ยมันจะสลับบอสมันจะสลับตัวกันมันจะต้องแบ่งเบาภาระมันฉลาดนะเนี่ย แล้วเพิ่งยังมีตัวนี้อยู่ ยังมีสิทธิ์รอดอยู่กับฝูง carmer women พยายามเชื่อ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเค โอเคลบทิ้งลบทิ้ง เอ้ย แป๊บ อ้าวเราอุตส่าห์ขายเขาไว้แล้ววูแมน ปล่อยทิ้งไว้ก่อนตรงนั้นทิ้งไว้ก่อน นี่ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้ว แล้วอันนี้ไว้กำจัดตัวแมงมุมด้วย skip เลย skip เลย แล้วเธอจะวางไหมล่ะ งั้น มาอัปเกรดตัวนี้ให้เต็มแล้วทุกอย่างก็จะโอเค เอาจริงเงินเธอช่วงนี้ไม่ค่อยมีเลยนะ ถ้าเป็นเราป่านนี้เราใช้ Secret Agent ได้ตั้งสิบรอบเนี่ย สิบห้ารอบเลย เพราะเดี๋ยวขายแล้วก็จะได้เงินมาอีก skip เลย skip เลย skip ได้แล้วอ่ะ นี่ไงรอดแล้ว เออเออพอได้แล้ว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 ขอร้องขอร้องขอร้องต้องสา อ้าว อ้าว ทำไม เพื่ออะไร ต้องการอะไรอะทำไมต้องเล่นแบบนี้ กำลังจะพูดเลย ห้าห้าสิบด่าน มันเคยเล่นแล้วเราเคยผ่านรอบนึง ด้วยตัวเหมิดคาเมล่า อ๋ออ๋อเอ้ยเครื่องดูดฝุ่นนี่ วันตายของเราได้เริ่มขึ้นแล้ว ฝูง carmer women กำจัดเขาที่ซะ จีแบนนี่ก็โหดแล้วมันแบ่งเบาภาระกันเก่งใช้ได้เลยนะ เป็นคนที่เสียสละเก่งใช้ได้ พอแล้ว เอ๊ะ skip เลย skip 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 โคตรง่าย ถ้าได้ท่านคาเมล่ามาแล้วก็ ไกด์ ไกด์ไกด์เพื่อนอีกคนนึงของปันอะมีเงินเท่าไหร่ เอ้ยเพื่อนอีกคนนึงมีเงินหนึ่งร้อย กับตน ไกด์มีเงินเท่าไหร่ ทำอะไรไม่ได้ เพราะไม่มี Secret Agent ช่วยอะไรบ่ได้ ทำได้แค่เป็น carmer woman นับล้านตัวอยู่นี้ จัดเรียงอย่างสวยงาม อืม ตัวอื่นขายทิ้งหมดแล้ว เพราะไม่เหลืออะไรแล้วมันผสมได้แต่ large speaker เลยเฮลิคอปเตอร์ speaker สองตัว แล้วก็ Tv man อะไรก็ไม่รู้ไม่เอา เปล่าไปขี้เกียจ เราไม่ใช่เด็ก บิดขี้เกียจเฉยๆ ถ้ามองไม่เห็นก็ไม่ต้องมอง สวัสดีครับผม อืม หลุด ถ้าจะไม่ได้อัพตัวเนี้ย ถ้าจะอัพสักสามตัวนี้ก็น่าจะรอดตัวเนี้ย อัพ ถ้าอัพตัวนี้น่าจะรอด อัพสิอ๋อใครไม่มีเงินแล้ว ให้นั่งคอมเมล่า อัดอยู่ เป็นวะ ทีนี้ก็รอดแล้ว เอาละพุ่งชนอือ ดีพอๆกับจิก แกต้องเสียสละชีพตัวเองนะ Titan คาเมล่าโอเคแกไม่ต้องเสียละแกรอดชีวิต โคตรง่ายเลย <laughs> อ๋ออันนี้ของไกด์ใช่ไหม ลองไปเสมมาตรงนี้เหรอ นี่มีครั้งหนึ่งนะเราเคยวางไว้หกตัว แล้วเกือบกำจัดบอสได้ แล้วก็เหลือเศษบอสไปให้พวกเรือนหลักกำจัด มันกินไข่ดาวแล้วครับยาย
แล้วก็ลองเป่าใครอ่ะ
เป่าผีครับ
นั่นไง
ไม่ครับ
นี่ไหมที่มาเลย
ไม่ มันกินแล้ว
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาครับไม่เอาครับ
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาครับ เอาละเป็นล่าแมน เดี๋ยวต้องสละชีพ
มีตาแต่น้องนะ มีแต่น้องแม่
อันนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกเห็นคนอื่นพูดก็ไม่เห็นติดลิขสิทธิ์นี่น่าจะรอด ก็ไม่น่า
นี่อะไรอ่ะ เอาอ่ะ
แหลกแล้วแหลกแล้ว skip เลย skip เลยไหม
ใคร ไปไหนนะ
อ่าของแม่ครับ เอาไงทำตกเลย เอาไง แค่ได้เขาเวลาแกต้องสละชีพของแกซะ เออจะรอดไหมนี่ เราฉีรอดไหมนี่ ไปมีกันเท่าไหร่อ่ะ รับทิ้งรับทิ้ง เหลือแต่แค่สองตัว skip skip เอาเงินก่อนเอาเงินก่อน อ้าว รอดไม่ใช่ตากรรมของเรา นี่ไกด์เรามีวิธีรอดนะขั้นแรกให้เอาไซบอร์กมาวางไว้ตรงนี้แล้วมาจุกไว้ตรงนี้เหมือนกับ carmer women แล้วก็เราก็จะผ่านอย่างง่ายดาย เออให้เขาหน้าเกือบตายแล้ว skip เลย skip ถ้าไม่ skip Titan Camera จะวิ่งเข้าประตู
มันไม่ร้อนเหรอ
อย่างนั้นมันก็พุ่งเข้าชนตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวเล็กได้นะ แล้วมันก็เหมือนเลเซอร์คาร์ที่ damage แรงเพิ่มมาอีกตัวแต่เพียงแค่ มีเวลาจำกัดในการมีชีวิต เดี๋ยวเขาตัดเป็น มันคลิปคลิปนะมันยาวเกินไป